ร่วมจัดไปโดย Sing Corporation Shell Advance กลับเข้ามาในช่วงที่ 2 ของ Sport Mafia กีฬาตัวพ่อกับผมแชมป์พีรพลคุณผู้ชมครับ คุณผู้ชมสามารถจะติดตามนะครับ การที่คุณจะเป็นตัวพ่อนั้นยาก แต่ยากกว่าคือการที่คุณจะเป็นบุคคล number one หรือว่าเก่งที่สุดเป็นระยะเวลานานๆ วันนี้ทั้งในวงการบาสเกตบอล แล้วก็ในวงการเทนนิสนั้น มี 2 ตัวอย่างที่ผมอยากจะนำมาเสนอคุณผู้ชมครับ คนแรก เขาบอกว่าต้องดูแลตัวเองอย่างดีรถ กินน้ำมันคนต้องกินข้าว แต่การกินข้าวนั้นต้องเลือกครับว่าอะไรกินได้อะไรกินไม่ได้และที่สำคัญที่สุดโนวัค จอโควิช นักเทนนิสมือหนึ่งของโลกจากเซอร์เบียณขณะนี้ มีปรัชญาเหมือนกับแทมมี่แทมมารินธนสุการนะครับ แทมมี่แน่นอนอาจจะไม่ได้เก่งปุ้มป้าม แต่คุณผู้ชมครับเชื่อหรือไม่ทุกวันนี้ ในขณะที่พลดอนศรีชาพันธ์พี่บอลเราเลิกเล่นไปนานแล้วนะฮะดนัยอุดมโชคก็เพิ่งเลิกเล่นไป แทมมี่ซึ่งชื่อนี้ดังมาก่อนสองคนนี้ทุกวันนี้ยังสามารถตีเทนนิสอาชีพได้อยู่ เพราะเธอและโนวัค จอโควิชมีปรัชญาว่าทุกวันจะต้องทำ อะไร นี่คำตอบครับ
2015 ถือว่าเป็นปีทองของนักเทนนิสตัวพ่อโนวัค จอโควิชมือหนึ่งของโลกวัย 28 จากเซอร์เบีย เพราะว่าปีนี้เขาคว้าแชมป์แกรนด์สแลมหรือว่าแชมป์รายการใหญ่ได้ถึง 3 จาก 4 รายการ ประเดิมด้วยออสเตรเลียนโอเพนช่วงต้นปี ต่อด้วยวิมเบิลดันที่อังกฤษ และ US Open ที่สหรัฐอเมริกา ปิดท้ายด้วยเอาชนะโรเจอร์เฟเดอเรอร์ในการแข่งเทนนิส ATP World Tour Final 2015 ซึ่งโนวัคเป็นแชมป์รายการนี้ 5 สมัยแล้วนี่ก็เป็นแชมป์สมัยที่ 4 ติดต่อกัน คำถามคือดูแลยังไงให้ฟิตพร้อมตลอดเวลา เพราะนักเทนนิสต้องลงสนามแข่งบ่อยๆ มิลาน อามาโนวิช นักกายภาพบำบัดประจำตัวของโนวัคบอกว่า สิ่งที่ทำให้โนวัคประสบความสำเร็จ คือความเป็นมืออาชีพและมีวินัย โนวัคยืดกล้ามเนื้อทุกวัน แม้กระทั่งวันหยุดพักผ่อน เพื่อให้ร่างกายคุ้นชิน ป้องกันปัญหากล้ามเนื้อบาดเจ็บหรือฉีกได้ และที่สำคัญครับ โนวัคเป็นคนไม่ชอบดื่มแอลกอฮอล์เลย อย่างมากก็ดื่มแค่ไวน์สักแก้วเพื่อเป็นการบำรุงเลือดเท่านั้น นอกจากนี้เรื่องอาหารการกินโนวัคก็ใส่ใจมาก ซึ่งก็จริงนะครับ เพราะดูจากในอินสตาแกรมของเขาเนี่ยโนวัคมักจะลงรูปอาหารเพื่อสุขภาพบ่อยๆ เพราะเชื่อว่าหากดูแลตัวเองดี สิ่งดีๆ ก็จะตามมา นี่แหละฮะ การรักตัวเองสไตล์ตัวพ่อ
นั่นคือทางด้านของโนวัคจอโควิชเขาบอกว่านี่แหละครับ ต้องยืดเส้นทุกวันแม้จะเป็นช่วงของวันหยุดนะครับเพราะถ้าเกิดคุณไม่ยืดนะครับมันแข็งพอมันแข็งเสร็จเท่ากับว่าโอกาสที่คุณจะได้รับบาดเจ็บในการแข่งขันนั้น มากฉะนั้นสิ่งที่อาจจะไม่สนุกมันก็เหมือนอาหารแหละครับอะไรที่เป็นประโยชน์ต่อร่างกายมักจะไม่ค่อยอร่อยมากสิ่งที่ทำให้คุณอาจจะต้องทนอย่างนี้ ก็สามารถที่จะเพิ่มอายุในการเป็นนักกีฬาตัวพ่อได้นานๆอย่างบุคคลต่อมา 20 ปีที่เขาสามารถเล่นบาสอาชีพแล้วก็เป็นบุคคลที่เรียกได้ว่ามีเสน่ห์ไม่ว่าจะเป็นลีลาการเล่นการแต่งตัวสไตล์ของเขาโคบี้ไบรอันครับหลังจากดูแลตัวเองมา 20 ปีล่าสุดเขาบอกว่าพอแล้ว พอแล้ว พอพอพอ
With the 13th pick in the 1996 NBA Draft, the Charlotte Hornets select Kobe Bryant from Lower Merion High School in Pennsylvania.
หากพูดถึงนักบาสตัวพ่อที่คนทั้งโลกยกให้เป็นสิ่งมหัศจรรย์คือ MJ Michael Jordan แต่หลังจากหมดยุคของจอร์แดนโคบี้ไบรอันเจ้าของเบอร์ 24 แห่ง LA Lakers คือตัวพ่อคนปัจจุบันแห่ง NBA โคบี้อยู่กับทีมมาปีนี้ก็ปีที่ 20 แล้ว เพราะเขาคือการ์ดคนแรกที่ถูกเรียกตัวมาเล่นบาสอาชีพทันทีที่จบมัธยม โคบี้พาทีมคว้าแชมป์มาแล้ว 5 สมัย เก่งขนาดนี้มีชื่อติดทีมรวมตัวพ่อ NBA ถึง 17 ครั้ง เป็นเจ้าของสถิติ นักบาสอายุน้อยที่สุดที่ทำทะลุ 30,000 แต้ม ในนามทีมชาติ เขาก็พาอเมริกาเป็นแชมป์โอลิมปิก 2 สมัย คือปี 2008 ที่ปักกิ่ง และปี 2012 ที่ลอนดอน ล่าสุดมีข่าวช็อกเมื่อโคบี้ในวัย 37 ประกาศผ่านทางทวิตเตอร์ของเขาว่าจะเลิกเล่นบาสหลังจบฤดูกาลนี้ พร้อมแนบลิงก์จดหมายที่ชื่อว่า Dear Basketball หรือบาสเกตบอลที่รัก โดยมีใจความประมาณว่า ผมตกหลุมรักคุณตั้งแต่เด็กๆ เพื่อคุณแล้วผมทำได้ทุกอย่าง มาวันนี้แม้ใจผมจะสู้ แต่ผมคงต้องพักร่างกายตัวเองบ้าง เพราะมันบอกว่าถึงเวลาแล้วล่ะ ซึ่งในวันที่เขาประกาศนั้นเป็นวันที่เลเกอร์สเปิดบ้านเจออินเดียนาเพเซอร์สพอดี ใครที่ไปดูเกมนั้นถือว่าโชคดีมาก เพราะโคบี้มีของขวัญจากใจมอบให้แฟนๆ เป็นจดหมายที่เขาเขียนเอง 18,997 ฉบับ ข้างบนตัวใหญ่ๆเขียนว่าตอนเราเจอกันครั้งแรก ผมยังเด็กอยู่เลย ใจความในนั้นก็เป็นการขอบคุณทุกคนครับ ที่ช่วยให้เขาโตขึ้นมา เป็นผู้ชายที่คุณเห็นในวันนี้ ผมทุ่มเทเพื่อทีมมาตลอด ผมรักเมืองนี้ ทีมนี้ แฟนๆที่นี่ และความรักที่ผมมีจะไม่มีวันจางหายไป ขอบคุณสำหรับการผจญภัยสุดวิเศษที่เรามีร่วมกัน และนี่คือช็อตเด็ดของโคบี้ไบรอันตลอด 20 ปีกับ LA Lakers ครับ
และช่วงหน้าคุณผู้ชมครับจะพาไปเจอกับนักกีฬาตัวพ่อ ถ้าเกิดพูดกันเรื่องของเล่นหวย อาจจะบอกว่าเลสเตอร์ซิตี้น่าจะเป็นทีมที่เล่นเก่งที่สุดนะครับ เพราะว่าเมื่อไม่กี่ปีก่อนลงทุนไปประมาณ 1 ล้านปอนด์หรือว่า 50 กว่าล้านบาทซื้อนักกีฬามาคนหนึ่งมาวันนี้นักกีฬาคนนั้นค่าตัวเพิ่มขึ้นหลายสิบเท่า จากค่าตัว 50 กว่าล้านบาท ตอนนี้ทะยานเข้าสู่หลักพันล้าน แล้วเพิ่งสร้างสถิติให้คนไทยภาคภูมิใจว่านักเตะที่ยิงประตูเก่งที่สุดนั้น อยู่ในทีมของคนไทยจิ้งจอกสยาม และหากใครอยากจะบินไปดูบอลถึงที่อังกฤษช่วงหน้าอยู่ห้ามพลาด